เลขเอาลงท้ายก่อน
ลงท้ายด้วยเลข
6เลข6และ
เธอคนเสื้อชมพู
ไม่คิดว่าจะดีใจอะไรขนาดนั้น
กระเป๋ารางวัลที่หนึ่งไม่เอา เอาอันนี้ และ ขึ้นต้นด้วยเลข4เบอร์76
46ครับอยู่ไหนครับ46
ทุกคน ฟังนะคะ รางวัลเล่าไว้คือ ผู้ที่เป็นอิสลามและน้องอายุ 23 ปี
เป็นโพดำ
อันนี้รอดแล้วอันนี้รอดแล้ว
เลยนะครับ
ตอนนี้คนที่เสียวๆเนี่ยคือคนนี้ เสียวไหมเสียวไหมเสียวไหม แต่เราคิดว่าเรารอดไหม ชอบเสียง
จะเอาผู้หญิงหรือผู้ชายก่อน
ฉันว่าต้องเก็บตัวแม่ไว้ทีหลัง
งั้นขอเรียนเชิญพี่ตั้มก่อนเชิญด้านหน้า
ดูของตั้มก่อนเลย
ขอดูของพี่ตั้มหน่อย
และ
พี่เฟิร์สหนูขอดูของพี่ตั้มหน่อยนะ
และแต้มที่พี่ตั้มได้ก็คือ 3ออย ออย ออย
แล้วพี่เขาก็เป็นคนใหม่ด้วยเนาะ
ออยพี่ว่าพี่ต้นน่าจะ
ให้จะใหม่
พี่ต้นไม่เพื่อความยุติธรรมถ้าพี่ต้นจับใหม่ทุกคนก็ต้องจับใหม่เหมือนกัน
แต่มันจะเลยเถิด
ขออนุญาต
มึงเลยไม่เอา
นะครับ นะครับ
พี่
อันนี้เป็นตัวตัดสินใช่ไหม
เป็นตัวแทนของผู้หญิง
ผู้หญิงหมดติด
นะครับและ
พี่เป็นตัวตัดสินว่าน้องเจจะอยู่หรือไป
เฮ้ยแต่พี่เปลี่ยนดอกเปลี่ยนแต้มได้นะเว้ย จำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้คนนี้
และแต้มที่พี่ตุ๊กได้ก็คือ
มันไม่มีใครดีนะ
เป็นโจ๊กเกอร์เลยเขาให้นะ
คือ
อะไรอ่ะ
6จ้า อยู่ตรงนี้และหัวท้ายตายก่อนคนที่ได้แต้มมากสุดก็คือ
น้องเจ
และน้อยสุดก็คือพี่ต้นนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะ
คือจริงๆอ่ะเขาไปพักผ่อนได้แล้วล่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาบอกว่าเขาไม่มีชื่อเล่นละ ไม่มีชื่อเล่น
เขา
ทุกคนเริ่มรู้ชะตาตัวเองแล้ว
โอเค
แต่เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะ
แต่ยังไม่รู้ว่าใครสั้น
ชื่อจริงนะ ชื่อและนามสกุล นะครับแป๊บนึงถ้ามียศต้องมียศนำหน้าใช่ไหม
ว่าที่
อย่า
ไม่มี
อย่า
แนะนำ
มรวอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อเล่นครับ
ไม่ไหวแล้ว
ความชื่อจริงครับ
อย่าตัดชื่อนะอย่ามาปกติตอนแรกชื่อนภัสแล้วเหลือนัทแค่ไม่
ไม่ได้
อย่านะ
ชื่อจริงครับ
อย่าเอาที่ใส่ตัวเองไปซะ
ทิติกรอะไรนะ
ลินเหรอ
ลินคือนามสกุล
ครับเย่
เอาโยกหน่อยเอาโยกหน่อย
โอเค